ครับพี่น้อง ผลงานของเขาแล้วครับผมนี่ นี่ครับ เพิ่งดักไว้กี้นะครับนี่ ปั๊บ ได้เลยครับผม เสียงดังอ้วกมัน นี่ครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับผมนี่ โอ้ ตัวใหญ่อยู่ครับผม นี่ครับ โอ้ ดักไว้ข้างคลองทางงามๆครับ เสร็จเลยครับ สวัสดีครับผม พ่อแม่พี่น้องครับผม มื้อนี้คนล่าหนูครับผม มื้อนี้สิงดล่าปลาไหลจัก 2-3 มื้อนะครับ เพราะว่าน้ำกัดตีนนะพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยสิมาล่ากลับครับผม โดยใส่บ่วงนะครับ ใส่บ่วงครับผมนี่ บ่วงซิ่ง บ่วงดีดนะครับนี่ นี่ครับ เฮ็ดซ่อมบ่วงหนึ่งนี่ครับผมนี่ คนล่าหนูซ่อมนะครับ แล้วก็ที่ไปมีกับเหล็กมานำครับผม เพราะว่าเพื่อไปพ้อ แบบว่าหม่องเป็นทางหนูใหญ่ เฮาได้ใส่หนูใหญ่นะครับเนาะ ผม นี่ครับผม อันนี้เป็นสูตรดีนะครับเนาะ กับเหล็กโมดิฟายครับ สูตรนี้สูตรสีเผา เผาขี้ไต้นะครับเนาะ ฉีดน้ำหอมพลังสีฟ้าให้เขาครับผม ใส่พี่น้องเบิ่งมือ เอามา 15 ลัง แล้วก็ไอ้นี่ครับ ใส่พลังสีฟ้า เผาขี้ไต้นะครับเนาะ ลองเบิ่งครับมื้อนี้ว่าเบิ่งมีฮอยหนูใหญ่กัดอยู่ ก็สิมีฮอยหนูน้อยนำ เดี๋ยวเบิ่งนะครับว่าสิเป็นไดมื้อนี้นะครับผม พลังสีฟ้าเป็นได บ่วงซิ่งคนล่าหนูเป็นไดครับนี่ นั่นก็เป็นกับเหล็กโมดิฟายนะครับผม ถ้าเบิ่งสนใจกับเหล็กโมดิฟายหรือว่าหัวเชื้อคนล่าหนูครับ นี่ครับ อันนี้สูตรเข้มข้นครับ พลังสีฟ้าครับผมนี่ นี่ครับ ขวดหนึ่งมันจุ 50 ml นะครับผม แล้วก็อีกสูตรหนึ่งครับผมนี่ สูตรป่าเขา สูตรป่าอ้อยครับผมนี่ นี่ครับ น้ำสีแดงๆ นี่ครับผมนี่ นี่ครับผม ไปเลือกกันเลยครับพี่น้อง อันนี้ใส่กับข้าวโพดแห้งนะครับผม หรือว่าข้าวโพดดิบก็ได้นะครับเด้อนี่ครับ นี่ครับผม อันนี้ใส่กับขี้ไต้ บ่การเสียเวลา เดี๋ยวจะพาพี่น้องเบิ่งเนาะ ก่อนเบิ่งคลิปก็อย่าลืมเด้อครับพี่น้อง ขอกำลังแรงใจครับผม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ หรือว่ากดกระดิ่งเป็นกำลังใจคนล่าหนูนะครับเด้อ ไปครับพี่น้อง เบิ่งหมายเฮา ทางหนูเฮาเป็นไงมื้อนี้ นี่เป็นหมายป่าเขา ผมมาใส่เบ็ดมื้อคืนนะครับเด้อ เห็นฮอยหนูมันว่าคักโพด ก็เลยสิมาใส่ฮอยหนูมันครับผมนี่ นี่ครับ เขามันเขียวงาม มื้อเช้าเพิ่งมาฉีดฮอร์โมน ฉีดปุ๋ย เขากำลังตั้งท้องครับ ช่วงนี้หนูกำลังมักกินนะครับผม มันจะเป็นช่วงที่เขาหวานขนาดครับผมเนาะ เป็นช่วงหวานของเขานะครับเนาะ มีฮอยหนูใหญ่ ใส่ฮอยหนูใหญ่ครับ นี่ผมเห็นฮอยแล้วครับนี่ ที่ใส่บ่วงนี่นะครับเด้อ นี่บ่วงซิ่งเขา นี่ครับ พี่น้องเบิ่งนี่ เห็นไหมครับ ฮอยหนูมันแล่นมาครับ แล้วก็ฮอยมันกัดนี่ครับ นี่ นี่ครับ นี่ นี่ครับ เดี๋ยวใส่ไปลองเบิ่งครับผม ผมใส่ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ไปใส่มุมเส้นข้างหน้าไปเลาะพุ่นครับผม ไปหาต้นพร้าวนะครับผม แล้วก็มาโคนนากลางครับ ที่มันกัดหลายๆนะครับ ผมเบิ่งเมื่อคืนนี่ แล้วเบิ่งครับผมว่าจะเป็นไหน ติดตามรับชมครับพี่น้อง ไป ปรับจักหน่อยนะ เพราะว่าได้ปรับเพิ่งใส่ครั้งแรกเลยครับ ของฤดูกาลนี้ครับ ใส่บ่วงครับเนี่ย ใส่บ่วงใส่นี่ครับ เอา นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง เห็นปะเนี่ย มาเบิ่งครับผม เอาเสียงมันมือนี้ โอเคครับผม ที่พี่น้องเบิ่งชัดๆ นี่เลยครับผม เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ครับ เห็นบ่ครับนี่ นี่ครับ จ้าๆเลยครับพี่น้อง นี่ครับ บ่วงเฮาเนาะ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าจะเป็นอะไรนะครับเนาะ คนล่าหนูเดี๋ยวขออนุญาตใส่ไปเลยนะครับเด้อพี่น้อง เพราะว่าทางใดดีๆมันมาก็สิใส่ให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะ สิใส่ไปทางนี้ อ้อมนู่นครับผม เดี๋ยวเบิ่งละ เบิ่งวิธีนี้ วิธีการใส่บ่วงครับ เฮาสิหาหม่อง เขาเอิ้นหยังครับ หม่องทางที่มันบีบสุดแล้วก็ใส่ บ่ได้ใส่ติดดินนะครับนี่ ใส่เหนือดินขึ้นมาจักประมาณนิ้วหนึ่งครับผม หรือว่าเซนหนึ่ง หรือว่านิ้วมือหนึ่งเฮาเลยครับ เดี๋ยวเอานิ้วมือนี่วัดกันครับ นี่ครับ เนี่ยประมาณนี้ครับผม สูงจากพื้นดินประมาณนิ้วหนึ่งครับ นี่ครับ นะครับเนาะ ไปครับผมพี่น้อง ใส่ไปเรื่อยๆครับผม การใส่กับของคนล่าหนูครับผมนี่ เฮาสิบังทางหลังไว้สิครับ นี่ครับ บังทางหลังไว้สิครับ ข้างหน้าเฮาได้เปิดโล่งครับนี่ เปิดรับให้หนูเข้ามา ฮอยมันกัดฮอยหยัง ถ้าสิเป็นหนูใหญ่หน่อยเฮาก็ใส่ไปก่อนครับผม เพราะว่าฮอยมันเป็นขี้ตมเละ เบิ่งบ่ชัดนะครับเนาะ อาจจะมีหนูใหญ่ปนมากับหนูน้อยก็ได้ครับผม นี่เฮาไว้นี่ครับผม เดี๋ยวถ่ายรูปเป็นหลักฐานครับ สิหมานบ่หมานเดี๋ยวมื้อรู้กันครับผม ไป เดี๋ยวสิค่ำก่อน เดี๋ยวขออนุญาตใส่หนูนะครับเด้อ ปั๊บกันฮอดพอยไม้เด็ดก็สิถ่ายเบิ่งนะครับเด้อ นี่ก็ไปเลยครับผม ไป ดูนำกันครับผม นี่ไปผม พุ่นหม่องธงเหลืองพู้นนะครับผม ไป นี่ครับ ใกล้ค่ำแล้วครับผม 5 โมงกว่าแล้วครับผม นะ คนล่าหนูก็สิใส่กับให้มันแล้วนะครับ กับบ่วง ผมพี่น้อง มันก็ใส่เรียบร้อยแล้วครับผม ค่อยเบิ่งกัน <laughs> บ่วงใส่ได้จัก 20 กว่าอันนี่แหละครับ บ่วงนะครับผม แล้วก็กับ 10 กว่าหลัง มัน 15 หลังครับผม ครับพี่น้อง ผลงานเฮาเข้าแล้วครับผมนี่ นี่ครับ เพิ่งดักไว้กี้นะครับนี่ ปั๊บ ได้เลยครับผม เสียงดังอ้วกมัน นี่ครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับผมนี่ โอ้ ตัวใหญ่อยู่ครับผม นี่ครับ โอ้ ดักไว้ข้างคลองทางงามๆครับ เสร็จเลยครับ หลังแรกแล้วครับผม อาจจะยามมาเบิดนะครับ อาจจะยามสักสี่ห้าหลังครับผม ใส่ไว้ข้างป่าเขาเลยครับผม ย่านหนูมันได้ตื่น นี่ครับผม โอ้นะ กัดพี่น้องมา เอาไปพี่น้อง เดี๋ยวใส่ไปอีกหลังให้ จะเปลี่ยน นี่ครับ กัด กัดอีก กัดอีก ไปครับพี่น้อง หลังต่อไปครับผม ลุ้นนำกัน เอาเลยครับพี่น้อง หลังที่สอง นี่ โอ้ ฮัดแอวเลยครับนี่ นี่ครับผม เห็นไหมพี่น้อง ฮัดแอวเลยครับ อิงติง ฮัดแอวอิงติงครับผม โอ้ย โอ้ย พี่น้อง เอา ตัวที่สามมาแล้วครับผม ไอ้ยะ นี่ นี่พี่น้องนี่ นี่ นี่ เอา ใช่ละ ใช่ละ นี่ครับผม <laughs> ตัวที่สาม นี่ครับ ตัวที่สามมาแล้วครับ ของคืนนี้ครับ มายามบ่วงเฮาอีกครับ รอบหนึ่งครับผม เป็นไง พี่น้อง เอาอีกแล้วครับผม เอา ถืกไปแล้วเลยครับนี่ เอา ถืกไปแล้วมันถืกอีกครับนี่ เห็นบ่นี่ พี่น้อง เห็นไหมครับผม โดด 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 โดดครับ เอา นี่ครับ เงียบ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  ไปครับพี่น้อง ได้สี่ตัวแล้ว สิมีอยู่บ่นี่ เสาไฟมันมีฮูอยู่นี่สองฮู หึ เอาพี่น้อง อีหยังดิ้นครับผม โอ้ โอ้ คนละหนูถอดเกิบแล้วครับ เอ้า โอ้โห เสร็จโจรครับผม <laughs> บ่แม่นเสร็จโจร เสร็จคนล่าหนู เดี๋ยว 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 ขออนุญาตเสร็จเกิบ นี่ครับผม เฮ้ย เสร็จ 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 โอ้โห <laughs> ดักทางลงนา เสร็จแล้วครับผมนี่ นี่ครับ ผมพี่น้องมาสรุปผลงานครับผม คืนนี้คนล่าหนู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า งานบ่วงได้ห้าตัวแล้วครับผม เดี๋ยวรอลุ้นมื้ออื่นเช้านะครับ ว่างานบ่วงกับงานกับเหล็กอันใดสิหมานกว่ากันครับผม สำหรับมื้อนี้ นี่ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตัวงามครับผม นี่ นี่ได้ใหม่ๆมาหนึ่งตัว สองตัวนี่ครับ ได้มาหนึ่งนะครับเนาะ คนล่าหนูก็ฝากช่องให้ได้ครับผม เบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมครับ มักแนวการหาอยู่หากินแบบบ้านๆ วิถีอีสานเฮาครับผม พ่อแม่พี่น้องคนอีสานนะครับผม ขอแรงใจนะครับ กดซับสไครบ์นะครับผม กดไลค์กดแชร์ให้คนล่าหนูนะครับ และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผม ถึงจะได้ชมคลิปใหม่ๆของคนล่าหนูนะครับเนาะ เอาเดี๋ยวเจอกันมื้อเช้านะครับผม สำหรับคืนนี้คนล่าหนูลาก่อนครับผม สวัสดีครับ สวัสดียามมื้อเช้าครับผม พ่อแม่พี่น้องครับผม ได้เวลามาเก็บกู้บ่วงกู้กับเฮาแล้วครับผม มื้อนี้ว่าสิเป็นได ระหว่างบ่วงซิ่งกับกับเหล็กโมดิฟายคนล่าหนูนะครับ หมานบ่หมานมื้อนี้มาเบิ่งครับผม ไปพี่น้องยามกับกันต่อครับ เนี่ยไปนี่แหละ โอ้ มีหมา โอ้ย ลงมึง โอ้ย คาบหนู มันเอาหนูได้กับไปแล้วมั้ง ตายแล้วบัดนี้ ไปไปพุ้นนะ งานเข้าแล้วผม ไปเบิ่งครับพี่น้อง พุ้นนะ โอ้ นี่ครับผม หลักฐานบางหนึ่ง แมวคาบไป นี่ เรียบร้อยครับผม <laughs> โอ้ย หามึงเนาะ เอาไปกินเสร็จครับผม ไป สวยตุ้ยที่เนาะพี่น้องครับ สิได้หนูกินบ่เนาะมื้อนี้ มื้อหนึ่งกับบ่ถืกจักโตนะครับเด้อ แล้วก็บ่วงซิ่ง 12 หลังติดสองโต ตัวหนึ่งแมวเอาไปกินครับผม อีกตัวหนึ่งก็ถืกไอ้งูอมหัวไปเนาะครับเนาะ เอาละครับผม เอาบ่วงซิ่งผมหนึ่งดีด เอ้า มีผลงานหนึ่งครับผม นี่ครับ โอ้โห ติดอันที่สามครับ โอ้ กัดหลักขาดเกือบไปได้ครับผมนะ เบิ่งมันเฮ็ด โอ้ งานเข้าแล้วผม บ่วงซิ่งเฮาเป็นงานครับผม ต่อครับผมพี่น้อง เห็นแล้วครับผมหลังนี่ อ้าว นี่ครับผม เบิ่งครับ แจ๋วเลยครับนี่ โอ้ย ตายออดหลอด เห็นบ่ครับนี่ ครับผม เสร็จเรียบร้อยเลย โอ้ สิงด้วนใช่ไหมครับนี่ สิงด้วนครับผม ไปพี่น้อง หลังต่อไปครับผม อีก หนึ่ง สอง สาม สี่ กับเหล็กสิเป็นจั่งใดไปเบิ่งครับผม สี่หลัง สู้บ่วงซิ่งเฮาได้บ่ครับผม ไป ลุยนำกันต่อครับ น้อง ผมเห็นหญ้าไวๆๆ มีหยังให้เฮาเบิ่งอะ แม่นบ่ เดี๋ยวเบิ่งกันเด้อพี่น้อง ลุ้นกัน มันหนูใหญ่หนูน้อยครับผม เบิ่งกัน โอ้ย หนูท้องขาวครับผม พุ้น เอาละ เดี๋ยวดิ้นหลาย มันสิหลุดอีกบ่ โอ้ ทับขามันครับผม <laughs> กับเหล็กเฮาก็มีผลงานหนึ่งตัวหนึ่งครับผมนี่ เอาละครับ โอ้โห หนูอ้วนแท้ครับเนี่ย พุ้นครับผม ครับผมพี่น้อง เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวไปสรุปยอดกันอยู่รถนะครับเนาะ ว่าตอนนี้เฮาได้เท่าไหร่ มื้อคืนได้เท่าไหร่โต เป็นจั่งใด หมานบ่หมาน ระวัง กับเหล็ก <laughs> กับไอ้ <laughs> บ่วงซิ่งเฮาครับผม ไป เช้านี้ผู้ใดมาไปเบิ่งครับผม ครับผมพี่น้องสวัสดีอย่างเป็นทางการทีหนึ่งนะครับสำหรับเช้านี้ คนล่าหนูทีมหนุ่มทุ่งโคราชครับหรือว่าอ้ายไหม คนอ้ายไหมลพบุรีครับผมพี่น้องที่ลืมชื่อเจ้าของนะครับผมก็มายามกับกันเรียบร้อยแล้วครับผมกับบ่วงซิ่งเฮานะครับผม มื้อนี้ กับมีความหมานพอได้กินอยู่ครับพี่น้องสำหรับเปิดหมายแรกฤดูกาลนี้นะครับผมใส่สองอย่าง นะครับ กับ 15 หลัง กับบ่วงซิ่งประมาณ 20 กว่าหลังครับผม นี่นะครับเนาะ จะเท่าไหร่เนาะเบิ่งกันเดี๋ยวนับเบิ่งกันนะพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 หลังครับผม บ่ฮอด 20 ครับผม 19 หลัง บ่วงซิ่ง 19 หลังแล้วก็กับ 15 หลังครับผม ผลงานเป็นในมื้อคืนนี้ได้ไปห้าตัวนะครับผมสำหรับบ่วงซิ่ง สงสัยบ่วงซิ่งที่เป็นพระเอกครับพี่น้องมื้อนี้นะครับผม นี่ครับพี่น้อง สี่ตัวครับเช้านี้นะครับ สี่ตัว ความจริงที่ได้ห้าตัวครับแมวเอาไปกินตัวหนึ่งนะครับก็บ่ว่าครับเราแบ่งกันกินนะครับเนาะ เขาก็มาหากินด้วยกันก็สิลาพี่ลาน้องกันนะครับผมเช้านี้เดี๋ยวไปเบิ่งหมายใหม่มื้อนี้ว่าสิไปใส่นาของวิชัยนะครับผม เพิ่นว่าไปใส่ให้เนี่ยหนูทางหนูเตียนลิ้นเลยว่าซั่นเพิ่นว่าเดี๋ยวไปเบิ่งนะครับผมมื้อแลงว่าคนล่าหนูไปไหนเนาะ ติดตามกันว่าสิไปหมายใดครับผม รับเช้านี้ คนล่าหนูลาก่อนนะครับผมสวัสดีครับ